หมกเห็ดนะหมกเห็ดใส่จีนเน่าเนะเจ้าผักอีตูพี่น้อง
ผักอีตูไปทูหลาไก่
ใช่พูดถึง
แซ่บหลายเอก หก เจ็ดเก้าแซ่บ เรียบ้านโบราณเฮานี่แซ่บ
อย่าว่า
กูเมื่อย เฮ็ดปวก
โอ้ยพอดินก็ว่าเอิ้น
โอ้ยจะได้
เอากระถาดมาใส่เอาซ้ำ
เอาเขา
ไปเอากระโรง เอากระโรงเฮ้ย
หมานนี่ดีเนาะพ่อถิ่นนี่เนาะ ก็หมานนั่นเห็ดปวกเนาะพี่น้อง
ขอบ่ทนล่ะมันก็สิขาเท่านี้เดียว
เป็นจะขาคนหามา
ไอ้ข่อย ข่อยจนไข่เลย
โอ้ยสารพัดสารเพเมนูพี่น้องมื้อนี้ มันเอาไปกินซอยกันเนี่ย
โอ้ย
จะแม่นหลายหลาย
ว่าคนเอามันหมดเพิ่นเอาบ่เบิดบ่เอาหมู่บ้านนี่
ก็ไปคนเดียว
คือมองไปหาหน่อไม้พุ่นนั้น
โอ้ยเฒ่าเบิดล่ะ
เหลือแต่เฮ็ดบ่ทุ่งกับบ่เฒ่าปานใด
มันบ้าแต่สิได้
โอ้ยดอก
วางไหนนี่คือหน้าพอไปโปน
เออเฮ็ดแล้วนะไฟฝนนี่น่ะ
คือกันที่จะไปเบิ่งดอกว่านี่
เบิ่งแล้วบ่มี
โอ้ย
จักสิเฮ็ดเมนูใดแน่บาด
ก้อยได้บาดนี้
ก็จะมีท้องใส่
เกิดพะโลเว้ย
ปาดพี่น้อง
โอ้ย
บ่อนแก่บ่อนทอนเฮาไปเอาหันแล้วเฮาตอนสิอันง่า
มันเฮ็ดเถ
เฮ็ด
หอม
เอาไปปิ้งกินนะเว้ย
ปิ้งเอ๊ะก้อยก็แซ่บเลย
มื้อเช้ามันอันนั้นมื้อเช้ายังบาดไปแล้วเอกเนาะ
อูดไปใส่เนาะ
จักเฮ็ดหยังแน่
อูดปิ้งกิน
พี่น้อง
เอออยากให้กิน
หน้าเพราะวันมันสิสุดให้มันเพราะวันก็สิมีอันห้องเป็นโพนอยู่หั่นน่ะห้อยเขาเคลียร์เคลียร์เคลียร์เอาแต่ว่าเอาแต่ว่านี่ฮะ
หน่อใหม่คือได้น้อยเด้
เขาไปหาเขาจะหาหน่อยคนต้องต่อ
หาหน่อไม้แล้วได้เห็ดก่อน
เฮ็ดก่อน
ไปยามใดก็มันเห็ดเนาะปูถิ่นนี่
แล้วมีเมียงาม
เราไปหาเห็ดมา
โอ้ย
เราหาเห็ดมานี่ดีเด้อปูถิ่น
กูอยากหัวเห็ดโอ้เมียงามเด้
หาหน่อไม้กับพ่อเห็ดผู้ไปหาเห็ดผัดผู้พ่อหยังหมดวะ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
ดอกนั่นแหม่โชว์แน่น่ะดอกใหญ่ๆน่ะ
นี่วะ
ยังเป็นหยังเบิดถีบพุ่น
ป้า
มันใหญ่กว่าทุดอกได้เลย
นี่นะพุ่นนะ
เห็ดปวกหยังนี่
เฮ็ดปวกฝาน
บ่มีหมักกินหมักแตงไทยแล้วก็เป็นจังซี่
โจ้เอาเขาตู้อุ่นแดดหน่อยแล้วนะ อันนี้เออให้ไปกี้ตัวโจ้เขาใส่ถุงนี่แน่
อ่อนเถอะนะ
ถุงตูนเนี่ยเจ้าปั่นให้ไม่ใหญ่บัดฮะมีในบ่ทันได้มีเนี่ยอยู่นี่
นี่เขาเอิ้นเหี่ยวหรอบ่นี่
เออ
เก็บตัวที่น้องบ่นี่
แล้วเขาจะเอา7 8 9ดอกที่ฟังทั้งคนเอาวันนี้เอาไปมันตองแล้วเขาอยู่เขามากลับมาสั่มใหม่อีก
มาซ้ำอีกเด้อเนาะ
คนมีบุญมื้อนี้ไปใส่
คนมีบุญเนาะช่องฮักอีสานมีบุญบุญยังอยู่เด้นี่บุช่องฮักอีสาน บ่อึดอยู่อึดกิน
แล้วบ่ได้ไปหา ก็มันแบ่งกันกิน
เฮาเป็น
เลือกรองามให้ได้หั่น
เฮาเป็น คนรวย
เลือกรองามให้ได้หั่น
ไม่นี่แล้วเสียบเนาะ
มาโอดจะได้กันหนึ่งซิกใส่ใบพุ่น
เมื่อในหนึ่งใช้ตู้ไว้ป่ะ
หนึ่งใส่ถุงใส่ตีแม่บ่อยู่หั่นก็มีหนึ่งเอาตัวนั้นออกซะก่อนเด้อ
ต้มมาซะก่อนมื้ออื่นจังเอา
ตะเวนมันสิตกดินแล้วจ้า
อาหารแรงเนาะ
ยำค่ะ ไปตำตะไคร้ หัวหอมกระเทียมจ้า บักพริกแห้ง จ้าสูตรของย่าเกาะนะคะ เราจะตำ
บ้าจะเอาเข้ามาน่ะไว้หลงยุบไปจะเอาเข้าครัวแซว หมกเห็ดบ้านเฮาเฮ็ดขอนขาวเอาสากใหญ่นะเว้ยสิค่ะ โอ้ยขา
พี่น้องสากนี่มันน้อยโพดจ้า
เอาลงแช่ไว้น้ำพุ่น
มันน้อยโพดจ้า เบิ่งติล่ะ คนละไซส์คนละเบอร์ นี่
เอาเฮ็ดปวกก็รองานที่ทำอยู่พุ่น
หมกเห็ดนะหมกเห็ดใส่จีนเน่าเนอะเจ้า เมนูอาหารเหนือเจ้า จักเหนือจักอีสานเนอะ
อร่อยแซ่บนัว
อร่อยแซ่บคือเก่าใส่ปลาแดก
คนดูทั้งพี่น้องทางไหนทางไหนก็ดูได้เหมือนกัน
จ้าได้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสานใต้นะคะ
ประเทศนอกประเทศไหนก็ดูได้
ภาคกลาง
หัวตะไคร้หั่นแต่ละก็หัวหอมหัวกระเทียมเกลือหมักพริก ตำเข้ากันให้ละเอียด นี่ อุ่นดะบ่เอาตำใส่กัน
ตำทั้งหมูทั้งเห็ด
แซ่บนัว
จ้ะ
แต่กี้บ่มีดอกรสดีมีแต่หมกใส่เกลือซื่อๆเออหมกใส่เกลือซื่อๆก็ญาติกันมาให้เขาแต่ไหมแต่กี้
มันเท่าใดแห้งดีกว่าเนี่ยแม่ก็
ปูน่ะบ่เหม็นเด้อ
ไม่ผิดอนามัย
น่ะมึงสิล่ะ ขัวใส่มันสิเหนียว เอาเกลือเฮาก็ใส่แน่แล้วมันสิเค็ม
ผักอีตู้พี่น้อง
ผักอีตูไปทูหลาไก่ สาวขึ้นไม่กะนาเหลื่อมห้อง
ไปเรากินอะไรกินด้วยหน่อยมันพยายามค้นหา
ท่านพูดถึง
แซ่บหลายเอก
กินแบบดิบเลย
หมกเห็ดแท้เว้ย
หมกเห็ดใช้กินเน่า
มันน่าสิได้หนึ่งเอาซะกันบ่
กินเน่าเป็นหยัง
หนึ่งเมื่อนี่ก็กินโหลดนะ เธอไม่ฝากน้ำผู้ใหญ่เด้อลูกเด้อ
มันย่านถือข้อ
เดี๋ยวว่าฝากไว้ มันบ่ฟังคนปานใด
คือหน่อยถ้ามันลองหน่อยก็เอามาใส่นี้
คนหูรู้
มันก็เบิด
มันสิเหียที่หนามันสิบ่อยู่
เอามาของขาด
หมกหน่อไม้โอ้ หมกเห็ด
หมกเห็ด
บ่ได้เอาตองมาใส่
ทำช่วยกัน จะได้กินเร็ว
แซ่บเด้อ หาบอก เออ ที่ว่าคนตัว
กิน พร้อม อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาเอง บ่ได้ไปหาของผู้อื่นซ้ำ
ล่าสุดพ่ออาจติดต่อมา
นี่ให้ลูกให้หลานกินบ่อึดดอก
บรรพบุรุษเฮาหาไว้ให้
เพิ่นอยากให้เฮากินต่อมื้อเนี่ย ผู้อื่นไปก็ว่าบ่ได้จักคนแหม
สี่
พ่อใหญ่อันนั้นไปก็บ่ได้เนาะ
ห้า หก เจ็ด อ้าว
เพิ่นอยากให้ช่องฮักอีสานเฮาได้กินอิ่ม
พ่อแม่เฮา
แม่น
คันหมกขายเขาก็หมกงามกว่านี้อยู่ดอก เขาสิว่าข้อยหมกบ่เป็น
จ้า
ข้อยก็หมกกินหมกอยากบ่ได้ปานนี้หยัง
เฮ็ดแซ่บนี่ละ เขาขายหมกละ 20 พุ้นเด้ซ้ำนี่ เมื่อวานนี่ก็ยังซื้อหมกไก่บ้านกิน
บ่แม่นหมกบ้านเฮาซ้ำนี่เนาะ หมกใส่เครื่องเทศหลายกว่านี้ เฮาใส่นี่หัวสิงไข่นี่
โอ้ 140 เด้แม่ มื้อนี้ หมกละ 20 บาทนะคะ แม่ก่อเราก็หมกไปขายประจำ
ข้อยใส่ผักหลายกว่านี้คันหมกไป
แม่น
แซ่บ โอ้ย หอมผักอีตู่
อาบน้ำแล้วแล้วก็กินซะก็บัดนี้
ถิ่มขยะ
อากาศเย็นกระดอกกระเดี้ยพี่น้อง
ก็เก็บของมาไหมฮะ
นี่พี่น้องหมกเห็ด ใส่
ทำมาเว้นหั่น
หมกเห็ด หมกเห็ด
เข้มมันก็จ้ำหน่อยติเนาะ
ใส่ซี้นเอา
เข้มจนหวาน
แซ่บอยู่
แซ่บแซ่บ
ใส่ข้าว ข้าวใส่ก็พอดี
รสชาติพอดีถิน
เค็มหน่อยๆ กินแข็งๆ
นี่ไงเฒ่าขอกินหรือว่าแซ่บ แล้วบ้านโบราณเฮาเฮ็ดจังซี่ มันมีสูตรจำให้ยังยุบเอา
อุ้ย เอารสบ่
ที่เฮ็ดสร้างลมบะให้เบิ่งซะเนาะ
จักรู้จำไม่ยังยุบเอาจนจัง
บ่ยุบเลยเหรอ
อายบ่ อายกล้องบ่
เพิ่นมามันเก็บ
แม่นตัว ตำบักพริกกะยุมเกลือใส่น้ำอยู่บ่แม่นติ
บ่ใส่เกลือนี่ใส่
เก็บเนี่ย โอ้ เว้าบ่ฟัง มันสิเวียนตก โอ้ย
ตกบ่ตก
โอ้ย ไผตู